วิญญาณเฮี้ยน ถนนสายมรณะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อนนท์ครับ ปีนี้อายุ 35 ปี เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของตัวผมเองครับ เพิ่งจะเกิดขึ้นกับผมได้ไม่นานนะฮะ แต่มันทำให้ผมเกือบสิ้นชีวิตสู่ขิตกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นผมขอเท้าความก่อนนะครับ ว่าผมนั้นเป็นคนที่ชอบขับรถเล่นในเวลากลางคืนมาก เวลาจะเดินทางไปต่างจังหวัด ก็มักจะเลือกเส้นทางในเวลากลางคืนเป็นประจำ กระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ผมต้องเดินทางไปต่างจังหวัด ตอนนั้นผมเลือกใช้ถนนเส้นหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อว่าเปลี่ยวที่สุด มันเป็นถนนตัดผ่านป่ารกร้าง ไม่มีไฟถนน ไม่มีบ้านคน เรียกได้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น คงไม่มีใครมาช่วยได้ง่ายๆ ในครั้งนั้นก่อนออกเดินทาง เพื่อนสนิทของผมใช้นามสมมุติว่าโอ๊ตก็แล้วกันนะครับ มันก็เอ่ยเตือนผมมาว่า เฮ้ย ถนนเส้นนั้นมีคนตายเยอะมาก มึงแน่ใจเหรือว่าจะไปอ่ะ ตอนนั้นผมก็หัวเราะขำๆ แล้วก็บอกมันไปว่า <laughs> แล้วมันมีถนนเส้นไหนบ้างวะ ที่ไม่มีคนตาย มันก็มีทุกเส้นนั่นแหละ เรื่องของเรื่องก็คือ ผมไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ อีกอย่าง ผมก็ไม่ใช่คนประมาทที่จะขับรถเร็วด้วยความคึกคะนอง จึงไม่ค่อยกลัวเรื่องผีสางอะไรพวกนั้น แต่ทฤษฎีของผม มันใช้ไม่ได้กับการเดินทางในครั้งนี้ครับ คืนนั้น ผมขับรถมาได้ครึ่งทาง ก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ผมรู้สึกว่าถนนมันโล่ง จนรู้สึกวังเวง แทบจะไม่มีรถสัญจรเลยด้วยซ้ำ บวกกับว่าอยู่ๆ ไฟหน้าของผมก็ดับไปหนึ่งดวง ทั้งๆที่ก่อนออกเดินทาง มันก็ไม่มีวี่แววว่าจะเป็น ตอนนั้นผมเลยตัดสินใจเร่งความเร็วขึ้น หวังจะพ้นถนนเส้นนี้ให้เร็วที่สุด แต่แล้ว ผมก็เห็นอะไรบางอย่าง อยู่ๆ ร่างซีดเผือดของหญิงสาวคนหนึ่ง ก็หล่นตุ๊บมาแนบอยู่ตรงกระจกหน้า เธอสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าซีกหนึ่งยุบเหมือนกะโหลกแตก ดวงตากลวงโบมืดสนิท ริมฝีปากของเธอเสยะยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ เธอเอียงคอมองผม เธออ้าปากขยับพูดบางอย่าง แต่ไร้เสียง ขอไปด้วย ด้วยความตกใจ ผมจึงเหยียบเบรกกระทันหัน ซึ่งการเบรกของผมก็ทำให้ร่างของเธอนั้นกระเด็นลงไปกองอยู่ที่พื้น ตอนนั้นผมก็ชั่งใจว่าจะเอายังไงดี แต่แล้วไม่ถึงเสี้ยววินาทีร่างนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้น จากนั้นเธอก็บิดตัวอย่างผิดธรรมชาติ กระดูกลั่นดังกรอบแกรก แขนขาหักงอไปในทิศทางที่ไม่ควรจะเป็น ก่อนจะโก่งตัวขึ้นเป็นท่าสะพานโค้ง หัวของเธอห้อยกลับลงมา ใบหน้ายังคงจ้องตรงมาที่ผม รอยยิ้มยังคงอยู่ แต่มันกว้างขึ้น จนปากแทบฉีกถึงหู เธอขยับขา และเริ่ม เดิน ไม่สิ ต้องบอกว่าวิ่งถึงจะถูก เธอวิ่งสี่ขาในท่าสะพานโค้ง กระดูกส่งเสียงลั่นกรอบแกรกไปตลอดทาง พุ่งตรงไปที่รถของผมด้วยความเร็วผิดมนุษย์ เสียงฝ่ามือเปื้อนเลือดฟาดใส่ฝากระโปรงหน้า ผมกรีดร้องสุดเสียง รีบกระชากเกียร์เหยียบคันเร่งจนมิด รถกระชากออกไปด้วยความเร็ว แต่ในกระจกมองหลัง เธอยังตามมา ร่างนั้นถลายมากับพื้น ถนนเต็มไปด้วยรอยเลือด ขณะที่เธอคลานไล่รถของผมไปเรื่อยๆ เสียงหัวเราะแหลมเล็ก ดังลอดเข้ามาในรถ ราวกับอยู่ใกล้กันแค่ปลายจมูก ไปด้วย ขอไปด้วย ตอนนั้นผมขับทะยานสุดแรง จนกระทั่งร่างของเธอหายไปในเงามืด ทำให้ผมไม่กล้ามองกระจกอีกเลย กระทั่งพ้นจากถนนสายนั้นออกมา ผมตัดสินใจเลี้ยวไปทางถนนหลัก และตัดสินใจแวะพักที่จุดพักรถเพื่อตั้งสติ ได้แต่หวังว่า เธอจะไม่ตามผมมาแล้ว ในขณะที่ผมนั่งนิ่งหลังพวงมาลัยเพื่อสงบสติอารมณ์ อยู่ๆก็มีเสียงกระซิบเย็นเยียบข้างหูทำให้ผมสะดุ้งสุดตัว ขอไปด้วย ผมแทบกระโจนออกจากรถ แต่ขาทั้งสองข้างกลับไร้เรี่ยวแรง ที่กระจกมองหลังสะท้อนภาพของใครบางคน ภาพนั้นทำให้เลือดในกายของผมเย็นเฉียบ เพราะผมเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้น หญิงสาวร่างซีดเผือดนั่งนิ่งอยู่ที่ท้ายกระโปรงหลังของรถ เธอเอียงคอช้าๆ จ้องมองมาที่ผมด้วยรอยยิ้ม หากแต่ปากของเธอมันแสยะกว้างผิดมนุษย์ เธอขยับตัวอีกครั้ง พร้อมเสียงกระดูกที่ลั่นดัง กรอบกรอบขาของเธองอผิดรูป ก่อนจะเริ่มคลานเข้ามาข้างหน้า ช้าๆ ขอไปด้วย เสียงแหบพร่าดังขึ้น ผมจึงรีบสตาร์ทเครื่อง แล้วก็ขับรถออกจากบริเวณนั้นทันที ในขณะที่รถของผมมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกว่าเหมือนล้อเหยียบเข้ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง เสียงยางรถเบียดบดทับกับบางสิ่ง และในจังหวะเดียวกัน ผมก็เห็นร่างของเธอนั้นกลิ้งคลุกๆออกมาจากใต้ท้องรถของผม ดวงตาว่างเปล่า จ้องมองไปที่ผม ก่อนจะแสยะยิ้มอีกครั้ง แต่คราวนี้กลับไม่ได้มีแค่เธอครับ ในขณะที่รถวิ่งฝ่าความมืดไปข้างหน้า ร่างอื่นๆค่อยๆปรากฏขึ้น พวกเขามีลำตัวที่บิดงอผิดรูป บางคนแขนขาหักงอ บางคนไร้ศีรษะ บางคนลากร่างโชกเลือดเข้ามาใกล้ๆ พร้อมกับเอ่ยขอ
ไปด้วย ไปด้วย
ขอไปด้วย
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 ขอไป ขอไป
เสียงกระซิบซ้อนกันเป็นสิบสิบเสียงดังขึ้นรอบตัว ตอนนั้นผมตัดสินใจเหยียบคันเร่งจนสุดไมล์เพื่อทำความเร็วหนีวิญญาณพวกนี้ แต่แล้วอยู่ๆเครื่องยนต์กลับดับไปกลางอากาศทำให้รถของผมมาจอดขวางอยู่กลางสี่แยกไฟแดง แล้วทันใดนั้นเอง เสียงแตรรถดังลั่นฝ่าความเงียบเข้ามา เมื่อผมหันขวับไป ไฟหน้ารถสาดส่องเข้ามาใกล้ รถบรรทุกพุ่งตรงมาหาผมด้วยความเร็วสูง ตามมาด้วยเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ร่างของผมกระเด็นไปกระแทกพื้น ความเจ็บแปลบแล่นไปทั่วร่าง หูอื้อสนิทก่อนที่ทุกอย่างจะดำมืดลง ผมลืมตาขึ้นช้าๆ รู้สึกถึงร่างกายที่หนักอึ้ง สติเริ่มกลับมา เห็นว่าร่างของตัวเองนอนอยู่บนถนนเลือดไหลนองเต็มพื้น ดวงตาของร่างนั้นเบิกโพลง ผมอยากจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา และเมื่อเงยหน้าขึ้น พวกมันทั้งหมด ยืนล้อมรอบผม หญิงสาวร่างซีดเผือดก้มลงมาหาผม รอยยิ้มแสยะกว้างกว่าเดิม ดวงตาสีดำสนิทของเธอมองตรงเข้ามา ก่อนจะกระซิบเบาๆข้างหู
ขอไปด้วย
จากนั้นทุกอย่างก็มืดสนิทไป ไม่มีเสียง ไม่มีความรู้สึก ราวกับว่าผมถูกกลืนเข้าไปในความว่างเปล่า ผมพยายามจะขยับ แต่เหมือนร่างกายหนักอึ้งจนไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วจู่ๆเสียงเครื่องวัดชีพจรดังขึ้นแผ่วเบา ก่อนที่สติของผมจะเริ่มกลับมา ผมพยายามจะลืมตาขึ้น ภาพทุกอย่างเบลอ สิ่งแรกที่ผมเห็นคือ เพดานสีขาวของห้อง ICU แสงไฟสีขาวนวลกระพริบอยู่เหนือศีรษะ ผมรู้สึกถึง ท่อช่วยหายใจในปาก ลมหายใจติดขัด แต่เมื่อหันไปมองรอบตัว หัวใจของผมก็แทบหยุดเต้น พวกมันยังอยู่ครับ รอบๆเตียงของผมมีกลุ่มเงาดำจำนวนมาก ยืนล้อมรอบ พวกมันไม่มีใบหน้า แต่ก็จ้องมองมาที่ผมก่อนจะค่อยๆขยับเข้าใกล้ ราวกับกำลังรอให้ลมหายใจสุดท้ายของผมหลุดออกจากร่าง แต่แล้วอยู่ๆที่ร่างของผมกลับมีลำแสงสีขาวสว่างวาบขึ้นมา เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้อนก้องไปทั้งห้อง เงาดำเหล่านั้นค่อยๆกระจัดกระจายหายไปกับแสงนั้น ยกเว้น ตัวที่โหดที่สุด หญิงสาวคนนั้น เธอไม่ถอยหนีเหมือนวิญญาณตนอื่น แต่กลับจ้องมองตรงเข้ามาในดวงตาของผม เธอเอียงคอช้าๆ รอยยิ้มยังคงอยู่ แต่ครั้งนี้ผมเห็นบางอย่างในแววตาของเธอ มันคือภาพใบหน้าของใครบางคนที่ผมรู้จัก ใช่ มันคือหน้าของเพื่อนผมเอง แววตาของหญิงสาวดูสับสนก่อนจะกรีดร้องสุดเสียง แล้วค่อยๆเลือนหายไปในความมืดเช่นกัน ตอนนั้น ผมนอนหายใจหอบหนัก รู้สึกเหมือนร่างกายหมดเรี่ยวแรงโดยสิ้นเชิง แต่ครั้งนี้ ผมรู้ว่าพวกมันไปแล้ว หากแต่ผมยังมีคำถามติดอยู่ในใจ แสงนั้นคืออะไร และทำไมวิญญาณพวกนั้น ถึงพยายามเอาตัวผมไปตั้งแต่แรก กระทั่งเวลาผ่านไป ราว2 เดือน ผมได้รับข่าวการเสียชีวิตของเพื่อนสนิท คนที่เคยเอ่ยเตือนผมก่อนที่จะเดินทางไปยังถนนเส้นนั้น ซึ่งอุบัติเหตุที่เขาเจอมีลักษณะคล้ายกับผมมาก ราวกับว่ามันคือเหตุการณ์เดียวกัน แค่เปลี่ยนคน ตอนนั้นคำถามเต็มหัวไปหมดเลยครับ คือเขาเป็นคนที่เตือนไม่ให้ผมไปใช้ถนนเส้นนั้น แต่สุดท้ายกลับเป็นเขาเองที่ใช้ถนนเส้นนั้นสัญจร ในช่วงที่เพื่อนผมเสียชีวิต ผมไม่สามารถไปร่วมพิธีใดๆได้ เพราะยังต้องพักรักษาตัว จนกระทั่งผมหายดี จึงได้ไปเคารพเถ้ากระดูกของเขา และตัดสินใจว่าจะบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ทั้งเพื่อนของผมและวิญญาณพวกนั้น แล้วในคืนหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังปฏิบัติกรรมฐาน ภาพบางอย่างก็ปรากฏขึ้นในนิมิต ผมเห็นรถคันหนึ่ง ขับไปตามถนนเปลี่ยว ซึ่งมันเป็นรถของผม แต่คนที่อยู่หลังพวงมาลัยนั้นคือ เพื่อนสนิทของผมที่เพิ่งเสียชีวิตไป รถคันนั้นขับด้วยความเร็วสูง ก่อนจะมีเสียงดังโครม ร่างของใครบางคนลอยกระเด็นไปกระแทกกับพื้นถนน เลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว แต่ยังไม่ตายทันที ร่างนั้นพยายามกระเสือกกระสน คืบคลานออกมาจากข้างทาง มือข้างหนึ่งยื่นออกมา เหมือนขอให้ใครสักคนช่วย แต่สิ่งที่เพื่อนผมทำคือ เหยียบคันเร่งแล้วหนีไปเลย และในจังหวะเดียวกันนั่นเอง ไฟสีเหลืองจากหน้ารถสิบล้อ ก็สาดวาบเข้ามา ร่างนั้นถูกบดขยี้กระดูกหักพับเป็นสองท่อน เสียงกรีดร้องดังสะท้อนในหัวของผม ก่อนที่ภาพทั้งหมดจะดับวูบลง ในนิมิต ผมไม่ได้เห็นหน้าของผู้เสียชีวิต แต่ผมกลับรู้สึกว่า มันคือเธอ และคนที่ทำให้เธอต้องจบชีวิตลง มันก็คือเพื่อนของผมนั่นเอง ที่เธอตามมาเอาชีวิตผม เพราะเธอเข้าใจผิด คิดว่าผมคือคนที่ทำให้เธอตาย ซึ่งเอาจริงๆ ผมเองไม่รู้เลยว่า ก่อนที่ผมจะซื้อรถคันนี้ต่อมาจากเพื่อนของผม มันเคยประสบอุบัติเหตุแบบนี้มาก่อน ในวันสุดท้ายก่อนลาสิกขา ผมตั้งจิตแน่วแน่ และกล่าวคำขออโหสิกรรม ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลทั้งหมดที่ได้สร้างมาให้แก่ผู้หญิงคนนั้น หากข้าพเจ้าเคยเป็นส่วนหนึ่งของบาปนี้ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ขอให้เธอได้รับบุญนี้ และขออโหสิกรรมจากเธอ รวมถึงวิญญาณของเพื่อนผมด้วย ผมขออโหสิกรรมให้เขาเช่นกัน หลังจากที่ผมเอ่ยคำขออโหสิกรรมจบลง สายลมเย็นเยือกพัดผ่านเข้ามาในโบสถ์ ในความรู้สึกแวบหนึ่ง ผมรู้สึกว่า เธออยู่ตรงนั้น คล้ายกับว่า เธอต้องการจะบอกให้ผมรู้ว่า เธอจะไปแล้ว ผมสัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิด และความรู้สึกเสียใจที่แทรกเข้ามาในจิตใจของผม มันเป็นความรู้สึกของใครบางคนที่ต้องการสื่อสารให้ผมรับรู้ และไม่ว่าความรู้สึกนั้นมันจะเป็นของใคร ผมก็ขอยืนยันว่า ผมอโหสิกรรมให้ ผมอยากจะให้เธอไปสู่ที่ที่เธอควรจะไปตั้งแต่แรก ส่วนการเสียชีวิตของเพื่อนผมนั้น ผมไม่อยากจะคิดว่าเป็นฝีมือของเธอ แต่ถ้านิมิตที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง มันก็คงเป็นเวรกรรมที่เพื่อนของผมจะต้องชดใช้เช่นกัน และเพื่อนๆล่ะครับ เคยมีเหตุการณ์ที่โดนเข้าใจผิดจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดกันบ้างไหม ถ้ามีก็เอามาเล่าแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ